สวัสดีครับวันนี้เราจะมา รีวิวแล้วกัน <laughs> แบบฝึกหัดที่ 1.1 เห็นไหมครับก็คือจะมาอธิบายคร่าวๆว่าแต่ละข้อมันควรที่จะทำยังไงเราจะทำยังไงกับมันได้บ้างเห็นไหมเพื่อที่จะหาคำตอบเห็นไหมครับแล้วเดี๋ยวครั้งถัดไปเราก็จะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัด มา เรามาลองดูกันเขาบอกว่าข้อที่1เนี่ย เขาบอกว่าต้องการสร้างเลข2หลักจากเลขโดด4ตัวก็คือ1 2 3 4เขาอยากรู้ว่าจะสร้างได้ทั้งหมดกี่จำนวนเมื่อข้อแรกไม่มีเงื่อนไขเหมือนเดิมสิ่งที่เขาทำก็คือ สร้างเลข2หลักดังนั้นขั้นตอนมันก็จะมีอยู่กี่ขั้นตอนครับก็มีแค่2ขั้นตอนก็คือ หลัก10กับหลัก หน่วยถูกไหมครับหลังจากนั้นก็เอา หลัก10เป็นอะไรได้บ้างหลักหน่วยเป็นอะไรได้บ้างเสร็จแล้วก็เอามาคูณกันก็เสร็จแล้วแค่นั้นเองโอเคไหม คัดลอกไว้ก่อนถัดมาข้อที่2เขาบอกว่า มันจะซ้ำกันไม่ได้ใช้เลขซ้ำกันไม่ได้ จำนวนที่เราสร้างก็ยังคงเหมือนเดิมครับอันนี้หลัก10อันนี้หลักหน่วยเอาไว้ใส่ตัวเลขนะ นี่ คัดลอก เห็นไหมข้อที่2เขาบอกว่าใช้เลขซ้ำกันไม่ได้แสดงว่าเราใส่หลัก10ไปแล้ว หลักร้อยก็เลยหลักหน่วยก็ต้องลดลงโอเคไหมครับถัดมาข้อที่3อันนี้เหมือนตัวอย่างเลย ข้อที่อันนี้ข้อแรกๆนี่ยังเหมือนตัวอย่างอยู่นะครับข้อที่3เขาบอกว่าเป็นเลขคู่เป็นเลขคู่ เงื่อนไขจะอยู่ที่หลักไหนก็คืออยู่ที่หลักหน่วยหลักหน่วยต้องเป็นเลขคู่ถูกไหมมันตัวเลข2หลักมันถึงจะกลายเป็นเลขคู่ฉะนั้นหลักหน่วยต้องเป็นเลขคู่ก็คือเป็นได้แค่2กับ4แค่นั้นเองก็เหมือนกันถัดมาข้อที่4ก็ เป็นเลขคี่ก็เหมือนกันข้อที่5เป็นเลขคู่ที่ใช้เลขโดดซ้ำกันไม่ได้ เป็นเลขคู่ที่ใช้เลขโดดซ้ำกันไม่ได้หมายความว่าอะไรหมายความว่าข้อนี้เขาบอกว่าแน่นอนว่าต้องเป็นเลขคู่หลักหน่วยก็ต้องเป็นอะไรครับ2หรือไม่ก็4และเขาบอกว่าเป็นเลขคู่ที่ใช้เลขโดดซ้ำกันไม่ได้แสดงว่าถ้าหลักหน่วยเป็นเลข2หลัก10ก็เป็น2ไม่ได้ถ้าหลักหน่วยเป็นเลข4หลัก10ก็เป็น4ไม่ได้ประมาณนี้แค่นั้นเองโอเคไหมถัดมาข้อที่5ข้อที่2เขาบอกว่า ออนจะมีวิธีการในการเดินเข้าออกเห็นไหมสิ่งที่เขาทำคือเดิน เข้าแล้วก็ออกประตู ของบ้านหลังหนึ่งซึ่งมีอยู่4ประตูที่แตกต่างกันได้กี่วิธีเมื่อข้อแรกครับเข้าและออกประตูใดก็ได้ข้อนี้ขั้นตอนมีกี่ขั้นก็มีแค่2ขั้นเขาบอกเข้าแล้วออกก็ขั้นตอนแรกคือเลือกประตูขาเข้าแล้วก็เลือกประตูขาออก เหมือนกันข้อที่2ก็เหมือนกันแต่เงื่อนไขเขาบอกว่าเข้าประตูใดแล้วจะออกประตูนั้นไม่ได้ถูกไหมก็ ก็ต้องทำไมลงก็ลองคิดดูอันนี้คือคำใบ้เฉยๆ ถัดมาข้อที่3เขาบอกว่าผลการทดลองทอดลูกเต๋า2ลูกพร้อมกัน1ครั้งจงหาจำนวนวิธีที่ลูกเต๋าจะเกิดหน้าต่างกันมีทั้งหมดกี่วิธีข้อนี้ครับ ทอดลูกเต๋า2ลูกพร้อมกัน1ครั้งแสดงว่าขั้นตอนก็จะมีกี่ขั้นก็มี ลูกเต๋ากี่ลูกล่ะแค่นั้นเองครับแล้วแต่ละลูกมันเกิดอะไรได้บ้าง ถัดมาข้อ 1.1 ข้อ4เขาบอกว่า มีนักเรียน3คนอยู่ในห้องที่มีประตูเข้าออก4ประตู จงหาจำนวนวิธีที่คนเหล่านี้จะออกจากประตู ดังกล่าวดูดีๆนะมี3คน มีประตู4ประตู คำสั่งคือ จงหา จำนวนวิธีที่คน จะออกจากห้อง ดูดีๆนะครับเขาให้หาจำนวนวิธีที่คนจะออกจากห้องฉะนั้นขั้นตอนของเราควรจะเป็นยังไง ก็คือออกทีนี้เวลาที่เราออกทีละทำไม ออกทีเดียวพร้อมกันทั้งหมดเลยได้ไหมหรือว่าออกต้องค่อยๆออกทีละคนถูกไหม ประตูมันออกได้ทีละคนแล้วก็ต้องค่อยๆออกทีละคนแค่นั้นเองครับ ถัดมาข้อที่5ข้อที่5ก็จะเหมือนตัวอย่างที่อธิบายไปแล้วแต่คราวนี้เลขโดดจะ มีเยอะขึ้นก็คือมีตั้งแต่0จนถึง9เลยโอเคไหม ก็หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย โอเคไหมครับ แค่นี้เองข้อที่2ก็ข้อที่ 5.2 ก็เหมือนกันแต่ว่าเงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเป็นเลขคี่ด้วยโอเคไหมก็ลองทำดูเงื่อนไขก็จะเพิ่มที่หลักหน่วยและอย่าลืมนะครับ ตัวเลขที่ใช้มันมี0ฉะนั้น หลักร้อยต้องห้ามเป็นอะไรห้ามเป็น0ถัดมาข้อที่6ข้อที่6เขาบอกว่ามีคน5คนนั่งรถไปเที่ยวที่มีที่นั่ง2ตอนตอนหน้ามี2ที่นั่งตอนหลังมี3ที่นั่ง จะมีวิธีการที่ นั่งที่แตกต่างกันได้กี่วิธีถ้าทุกคนขับรถได้สมมติอันนี้คือที่นั่ง1ที่2ที่อันนี้คือแถวหน้าถูกไหมแถวหลังนั่งได้3คน แถวหลังนั่งได้3ที่ ถูกไหมครับแถวหลังนั่งได้3ที่ โอเคไหมนี่ได้แล้วอันนี้คือรถ ข้างหน้านะครับ โอเคไหมนี่รถ อันนี้คือคนขับแล้วกัน คำถามคือเวลาที่เรานั่งครับเวลาที่เราจะขึ้นรถโดยสารไปไหนๆก็ได้ไหนๆก็ตาม เราเป็นคนเลือกที่นั่งหรือที่นั่งเป็นคนเลือกเรา ดูดีๆนะเราเป็นคนเลือกที่นั่งหรือที่นั่งเป็นคนเลือกเราฉะนั้น ไล่ขั้นตอนดีๆนะครับขั้นตอนควรจะเป็นอะไร คนแรกเลือกตำแหน่งไหนเลือกได้กี่ที่คนที่2คนที่3คนที่4ไล่ไปเรื่อยๆโอเคไหมอันนี้คือคำใบ้เฉยๆลองไปคิดต่อดู ข้อที่7ครับคำตอบข้อสอบปรนัย10ข้อ เป็นข้อสอบประเภทกากบาทถูกและผิดอยากทราบว่ามีวิธีการต่างๆในการทำข้อสอบชุดนี้ได้กี่วิธีถ้าต้องทำข้อสอบชุดนี้โดยวิธีการเดา และต้องทำทุกข้อ เวลาเราทำข้อสอบเราทำทีละข้อถูกไหม ข้อแรกเลือกเอาถูกหรือผิดข้อที่2เลือกเอาถูกหรือผิดข้อที่3เลือกเอาถูกหรือผิดเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆแสดงว่าข้อนี้มีกี่ขั้น ดูดีๆนะเวลาเราทำข้อสอบเราทำทีละข้อเห็นไหมครับข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4ก็เหมือนการทำขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่2ขั้นที่3ขั้นที่4ไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง แต่ละขั้นแต่ละข้อ เราเลือกคำตอบอะไรได้บ้างแค่นั้นโอเคไหมครับถัดมาข้อที่6เขาบอกว่าเป็นหมายเลขโทรศัพท์ ที่มี6หลักขึ้นต้นด้วย723มีทั้งหมดกี่หมายเลขอ่ะ1 2 3 4 5 6หมายเลขโทรศัพท์ที่มี6หลักครับแน่นอนว่าก็ต้อง มี6ขั้นตอนถูกไหม ขึ้นต้นด้วย7 2 3เท่านั้นส่วนที่เหลือจะเป็นเลขอะไรก็ได้ส่วนหมายเลขส่วนคำถามถัดมาเราใช้เลขอะไรได้บ้างล่ะ คำตอบง่ายๆเลยครับเรา เลขโทรศัพท์มันเป็นเลขอะไรได้บ้างล่ะแค่นั้นเองลองเดาดูลองคิดต่อดูลองคิดต่อดูเห็นไหมอันนี้ก็คือ8ข้อแบบฝึกหัด8ข้อที่แบบฝึกหัดที่1 8ข้อก็ประมาณนี้อันนี้เป็นถัดมาแบบฝึกหัดที่ 1.2 เห็นไหมแบบฝึกหัดที่ 1.2 เขาบอกว่า โยนเหรียญ4เหรียญพร้อมกัน1ครั้งจะมีวิธีการในการขึ้นหน้าของเหรียญทั้ง4เหรียญเนี่ยกี่วิธี วงเล็บเขาบอกว่า วงเล็บเปิดเขาบอกว่าถือว่าเหรียญทั้ง4มีลักษณะต่างกัน ประโยคที่บอกว่าเหรียญทั้ง4มีลักษณะต่างกันหมายความว่าเหรียญอาจจะเป็นโยนเหรียญ10โยนเหรียญบาทโยนเหรียญ5โยนเหรียญ50สตางค์อะไรอย่างนี้ให้เราเห็นได้ถึงว่าเฮ้ย เหรียญ10ขึ้นหน้าหัวเหรียญบาทขึ้นหน้าก้อยเหรียญ5ขึ้นหน้าหัวเหรียญ50สตางค์ขึ้นหน้าก้อยอะไรอย่างนี้ให้เราจำแนกและแยกได้ว่าแต่ละเหรียญเหรียญไหนขึ้นหน้าไหนบ้างถ้าเราโยนเหรียญบาท4เหรียญ มันมีหัวก้อยก้อยหัวเราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเฮ้ย เหรียญที่1มันขึ้นหน้าอะไรเหรียญที่2มันขึ้นหน้าอะไรเหรียญที่3มันขึ้นหน้าอะไรเหรียญที่4มันขึ้นหน้าอะไรกันแน่อันไหนเป็นเหรียญไหนกันแน่เห็นไหมครับเขาก็เลยบอกมาว่าเขาก็เลยเน้นย้ำมาว่าถือว่าเหรียญทั้ง4ต่างกัน ฉะนั้นพอมาดูขั้นตอนของเราวิธีการทำก็คงเหมือนเดิมครับโยนเหรียญ4เหรียญขั้นตอนก็จะต้องมีกี่ขั้น แค่นั้นเองเหรียญละขั้นเหรียญละขั้นเหรียญละขั้นแต่ละเหรียญออกหน้าอะไรได้บ้างก็ลองคิดดู ถัดมาข้อที่2ครับเขาบอกว่าต้องการ สร้างจำนวนที่มี4หลักและมีค่ามากกว่า 2,500 โดยสร้างจากเลขโดด0ถึง5เมื่อเลขแต่ละหลักไม่ซ้ำกัน ข้อนี้สร้างเลข4หลัก นี่หลักที่3หลักที่4เห็นไหมครับทีนี้เรามาดูเงื่อนไขเขาบอกว่าต้องมากกว่า 2,500 แสดงว่าเป็นเลขอะไรได้บ้าง ถ้าหลักพันเป็นเลข2หลักร้อยก็เป็นได้5ตัวเดียวถูกไหมแต่ถ้าหลักพันเป็นเลข3เป็นเลข4เป็นเลข5หลักร้อยเป็นเลขอะไรได้บ้าง เป็นได้หมดเลย ถูกไหมครับเป็นได้ทั้งหมดเลยส่วนตัวเลขในหลักหน่วยหลักสิบมันจะเป็นอะไรก็ได้ถูกไหมแต่ดูสังเกตดีๆนะกรณีที่เป็นหลักพัน เห็นไหมครับมากกว่า 2,500 เขาใช้คำว่า มากกว่า 2,500 นั่นหมายความว่า เป็น 2,500 ไม่ได้ ถูกไหมหมายความว่ามันเป็น 2,500 ไม่ได้ เห็นไหมครับหมายความว่ามันเป็น 2,500 ไม่ได้แสดงว่ามันก็ต้องเป็น 2,501 ขึ้นไปถูกไหมครับแต่ถ้าเขาบอกว่าข้อนี้โจทย์บอกว่าเลขแต่ละหลักไม่ซ้ำกัน เห็นไหมมันก็ ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นอยู่แล้วเห็นไหมครับเพราะว่า ถ้าเราใส่ศูนย์ที่หลักนี้ อันนี้ก็ต้องไม่ใช่ศูนย์มันก็ไม่ใช่ 2,500 ถ้วนละ ถูกไหมแค่นี้เอง เห็นไหมครับดูดีๆนะดูดีๆถัดมาปัญหามันอยู่ที่ข้อที่2ครับข้อที่2เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลย แต่คราวนี้เงื่อนไขเขาบอกว่า เลขแต่ละหลักเนี่ย มันอาจจะซ้ำกันได้ พอประโยคที่เขาบอกว่าเฮ้ยเลขแต่ละหลักเนี่ยมันอาจจะซ้ำกันได้หมายความว่ามันอาจจะเกิดกรณีที่เป็น0 0แบบนี้ก็ได้นะ เป็น0ทั้ง2ตัวพอเป็น0ทั้ง2ตัวหลักนี้เป็นเลข2หลักนี้เป็นเลข5มันก็จะเกิด 2,500 ถ้วนถูกไหมซึ่งมันเป็น 2,500 ไม่ได้ เห็นไหมครับฉะนั้นเราก็ต้องดูดีๆนะว่าเฮ้ยแล้วเราจะแบ่งเงื่อนไขยังไงนอกจาก แบ่งเงื่อนไขลักษณะนี้โอเคไหมที่แบ่งสีใบแอบใบไว้ให้แล้วเห็นไหมครับ ลองนึกดูมันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีการลบออก ลบหาเหตุการณ์ปกติก่อน แล้วก็ลบด้วยจำนวนเหตุการณ์ที่เราไม่ต้องการ อันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันเห็นไหม เห็นไหมครับอันนี้เป็นคำใบ้ให้ ถัดมาข้อที่ 3เขาบอกว่าต้องการสร้างจำนวนที่มีค่ามากกว่า 1,000 แต่น้อยกว่า 4,500 โดยเลขแต่ละหลักไม่ซ้ำกันจะสร้างได้ทั้งหมดกี่วิธีข้อนี้ก็จะคล้ายๆกับข้อ2ครับ คือมากกว่า 1,000 ใช่ไหมหลักพันก็ต้องเป็นเลขอะไร เป็นเลข1ได้ไหม ใช้เลขไม่ซ้ำกันนี่ใช้เลขไม่ซ้ำกัน แสดงว่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็น 1,000 ถ้วนถูกไหมครับไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะเป็น 1,000 ถ้วนแสดงว่า หลักพันเป็นเลข1อันนี้พัน อันนี้ร้อยหลักพันเป็นเลข1หลักร้อย เป็นอะไรก็ได้0ถึง9หลักพันเป็นเลข2หลักร้อยก็เป็นอะไรก็ได้0ถึง9หลักพันเป็นเลข3หลักร้อยก็เป็นอะไรก็ได้0ถึง9แต่ถ้าหลักพันเป็นเลข4เมื่อไหร่ หลักร้อยมันเป็นได้แค่0 1 2 3 4 5ถูกไหมครับ ทันไหม ทันไหมครับ แต่ทีนี้ ปัญหามันก็ยังไม่จบอยู่ดีถ้าสมมุติว่าหลักพันเป็นเลขหลักร้อยหลักพันเป็นเลข4หลักร้อยเป็นเลข5ถ้าหลักร้อยเป็นเลข5หมายความว่าอะไรหมายความว่า ตัวเลขที่เหลือมันก็จะทำไมมันก็จะเกินแสดงว่าหลักร้อยเป็นเลข5ได้ไหม ไม่ได้นะโอเคไหมไม่ได้ก็จะเหลือแค่นี้ประมาณนี้ก็จะนี่ก็จะเป็นการแบ่งกรณีพอมันมีกรณีที่เหมือนกันในลักษณะนี้ เราก็นับว่ามันเป็น1กรณีแล้วก็อันนี้อีก1กรณีก็ได้เหมือนกันโอเคไหมครับ ถัดมาข้อที่4เขาบอกว่ามีชาย4คนมีผู้หญิง3คนต้องการยืนถ่ายรูปหมู่ ยืนเป็นแถวตรง1แถวจงหาวิธีการในการถ่ายรูปของคนกลุ่มนี้เมื่อไม่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมเลย มีคนทั้งหมด7คนแสดงว่าที่นั่งที่ยืนจะต้องมี7ที่1 2 3 4 5 6 7เอาทั้งหมดมาคูณกันแน่นอน เห็นไหมครับ ถัดมา ตำแหน่งแรกใครจะยืนก็ได้ถูกไหม1ใน7 1ใน7คนตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่3ก็เหมือนกันเห็นไหมครับคนที่1ยืนได้ยืนตำแหน่งไหนก็ได้คนที่2จะยืนตำแหน่งไหนก็ได้คนที่3จะยืนตำแหน่งไหนก็ได้เห็นไหมเราก็แค่ค่อยๆเอาคนเข้าไปยืนในตำแหน่งทีละตำแหน่งเฉยๆ เห็นไหมครับ <coughs> ทีนี้ข้อที่2เขาบอกว่าผู้ชายกับผู้หญิงยืนสลับที่กันฉะนั้น1 2 3 4 5 6 7หมายความว่าอะไรหมายความว่าอันนี้เป็นชาย นี่เป็นหญิงนี่เป็นชายนี่เป็นหญิงนี่เป็นชาย นี่เป็นหญิงนี่เป็นชาย โอเคไหม นี่ไงพอเขาบอกว่าผู้ชายมี4คนก็คือ1 2 3 4และผู้หญิงอีก3คนก็คือ1 2 3ถัดมาก็คิดเหมือนเดิมครับผู้ชายมี4คนก็ผู้ชายก็ยืนสลับที่กันเองในตำแหน่งผู้ชาย โอเคไหม ค่อยๆยืนก็เอาจำนวนมาลองเอาจำนวนมาเลือกใส่ดูโอเคไหมครับ ประมาณนี้ถัดมาข้อที่5ข้อที่5จะคล้ายๆกับก่อนหน้านี้แต่คราวนี้เขาบอกว่า มีคน8คนต้องการนั่งรถ1คันที่มี8ที่นั่งแบ่งเป็น2ตอน ตอนหน้ามี3ที่นั่งตอนหลังมี5ที่นั่ง อยากทราบว่าจะมีวิธีการนั่งได้ทั้งหมดกี่วิธีเมื่อ3คนมี3คนเท่านั้นที่ขับรถได้ แสดงว่าจาก8ตำแหน่งเนี่ย1สมมุตินะ1 2 3 4 5 6 7 8นี่ นี่แล้วกันอันนี้คนขับ อันนี้คนขับ เห็นไหมก็8ตำแหน่งพอดีเดี๋ยวไล่ใหม่1 โอเคไหมครับ นี่ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่เขาบอกว่ามี3คนเท่านั้นที่ขับรถได้ ฉะนั้น คนที่ขับรถได้เนี่ยก็คือน่าจะเป็นตัวปัญหาอย่างที่บอกไปแล้วว่าอันไหนที่มันมีปัญหามันดูจะมีปัญหาก็ใส่เงื่อนไขตรงนั้นก่อนก็ระบุตำแหน่งของคนที่ขับรถได้ก่อน คนที่ขับรถได้มี3คนเท่านั้นก็ใส่ไปเลยครับ3ที่เหลือก็ค่อยๆใส่ครับที่เหลือก็ค่อยๆเลือกใส่แค่นั้นเองเห็นไหม ถัดมา ข้อที่6ข้อนี้ง่ายมากแค่ค่อยๆนั่งไล่ดูครับเขาต้องการเดินทางจากเมือง A เนี่ยไปเมือง D โดยผ่านทีละเมืองทีละเมืองทีละเมืองฉะนั้นขั้นตอนก็มีแค่นี้เองจาก ขั้นที่1ก็คือเลือกเส้นทางจากเมือง A ไปเมือง B ขั้นที่2ก็เลือกเส้นทางจากเมือง B ไปเมือง C ขั้นที่3ก็เลือกเส้นทางจากเมือง C ไปเมือง D แค่นั้นเอง โดยเลือกตามเงื่อนไขที่เขาบอก ข้อนี้ไม่อธิบายแล้วกันข้อนี้ง่ายมากเลยเห็นไหมแค่โยนลูกเต๋าเฉยๆฉะนั้นแบบฝึกหัดโดยรวมก็จะมีประมาณนี้ข้อที่ยากๆก็น่าจะเป็นข้อ2กับข้อ3เห็นไหมแล้วข้อที่4ที่เราอาจจะยังไม่เคยเจอมันเห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดเป็นรีวิวแบบฝึกหัด ฉะนั้น พยายามดูแล้วก็ลองทำถ้าทำแล้วไม่เข้าใจทักมาถามก่อนก็ได้เห็นไหมหรือจะลองเปิดเฉลยดูก็ได้แล้วก็ถ้าเปิดเฉลยแล้วก็ยังไม่เข้าใจก็ลองทักมาถามก่อนก็ได้เห็นไหมครับ โอเคเจอกันครั้งหน้าคำนำครั้ง